คลิปนี้นะครับ ผมก็ จะมา เล่าประสบการณ์เลี้ยงงัวนะครับ บ่แม่นนั่น เว้าแบบว่าเลี้ยงแบบใดจังได้กำไร นะครับ บ่แม่นนะครับ การเลี้ยงงัวนะครับ จะได้กำไร หรือ ขาดทุนเจ้าของ งัวนะครับรู้ดีนะครับก่อนจะซื้อมาเลี้ยงคือนะเขาคือจับ บ่มีไผเลี้ยงหรอกนะครับนี่ทั่วประเทศ งัวนะครับ งัวแต่ละสายพันธุ์นะครับไม่เหมือนกันนะครับผมจะ เว้าแบบดีนะครับนี่คืองัวผมสองตัว แต่ละ ตัวนี่แตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้มีลูกแล้วครับตั้งท้องนะครับ ใกล้จะคลอดแล้วเหลืออีกประมาณ2 เดือน ก็จะคลอดลูกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เพิ่งได้2 เดือนนะครับผมผสม อยู่ประมาณ จักครั้งครับโอ้หลายครั้งนะครับ6 ครั้งนะครับนี่ครั้งที่6ติด ผมเสียเงินอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 กว่าบาทผสมงัวตัวนี้ นี่ครับครั้งสุดท้ายครับผสมพอติดเพราะว่าผมจะขาย ก็พอดีมันติดนะครับ ผมก็เลยบ่ขายระหว่างให้ผมเลือกนะครับงัวสายพันธุ์นี้ ร้องเสียงดังเด้อครับนี่ใครเคยเลี้ยงจะรู้ดี ครับสายพันธุ์แท้เบิ่งเลยครับจมูกมัน จมูก นี่จมูกดอนๆสีชมพูนี่ครับจมูกมัน นี่ครับ หูมันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่สังเกตเบิ่งหูหูเห็นบ่ครับนี่หูนี่ นี่หูมันบ่คือไผนะครับ ขนตาพร้อมสังเกตบ่ขนตานะครับ นี่ขนตาขนดังมัน นี่ครับมันจะบ่คือหมูนี่ครับตามันเห็นบ่ครับนี่ ตางัว นี่ครับ แล้วข้อมันขนมันนะครับทุกอย่างนะครับจะบ่ คือหมูจะแปลก หมูขนาดเลยครับ นี่ครับตีนพร้อมนะครับสังเกตมึงตีนนะพี่น้องเลย เห็นบ่ครับตีนมันจะบ่สีดำนะครับ แล้ว เขาก็จะมีบางตัวนะครับ ก็จะ จมูกดำก็มีนะครับนี่บ่คือกันแต่ว่าขนคือกัน นะครับ หูมันก็สีดำนะครับตีนสีดำแต่ว่า ตัวมันเหมือนกันครับแต่ละตัวนะครับแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันครับ ส่วนสายพันธุ์นี่นะครับนี่ ข้อดีก็คือกินหญ้าดีนะครับกินหญ้าบ่ค่อยเลือกหญ้านะครับ กินเบิดนะครับใบไม้แห้งหญ้าแห้งนะครับกินไปเรื่อยๆ นี่ครับ แต่ว่าเวลามันขึ้นมานะครับ เวลาช่วงผสมพันธุ์มันร้องเสียงดังนะครับ ให้เลี้ยงหลายตัวนะครับ ซื้องัวผู้ไว้สักตัวหนึ่งดีมากเลยนะครับ การรบกวนเพื่อนบ้านนะครับร้องตลอด24 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันกินบ่อิ่มมันก็ร้องนะครับร้องเสียงดังอีหลีนะครับนี่ครับ ส่วน อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่ สายพันธุ์นี้เป็นงัวไทยงัวลาดงัวทั่วไป นะครับ เกษตรกรเลี้ยงหลายครับงัวสายพันธุ์นี้นี่ครับ หลายนะครับ งัวสายพันธุ์นี้นะครับ มีข้อเสียนะครับ ก็คือว่า จะจังไดล่ะครับ ขาลีบน้องพี่น้องนี่งัวสายพันธุ์นี่ขาลีบเห็นบ่ครับงัวขาลีบเนื้อหน่อยนะครับ เนื้อบ่ค่อยมีครับ แต่ว่าโครงกระดูกโครงใหญ่นะครับ นี่ครับ เนื้อจะหน่อยกว่า งัว สายพันธุ์ ที่ นี่ครับแบบนี้ นะครับ งัวชาโลเล่นะครับ งัวชาโลเล่ขนกุดๆนี่เนื้อหลายแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับขามันกับขาใหญ่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งขานะครับนี่ครับ ขาใหญ่ๆมันจะผิดกันนะครับ อันนี้งัวของผมนี่บ่เคยผ่านการมีลูกมานะครับครั้งแรกนี่ครับผมเลี้ยงมาผมผสม มันตัวใหญ่นะครับ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ สังเกตถ่ายมันครับ ปันถ่ายมันนี่จะใหญ่นะครับนี่ครับ งัวสายพันธุ์นี่ครับ เนื้อหลายนะครับ นี่ครับ งัวสายพันธุ์นี้ นะครับ เนื้อหน่อยนะครับ แล้วเข้าใกล้ก็ไม่ค่อยได้นะครับ อันตราย เพราะว่างัว มันส้นนะครับ มันเตะนะครับ นี่คือ งัวแต่ละตัวสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัวนี้มีลูกแล้วนะครับ ครับผมมีหลายตัวนะครับ มีอยู่ประมาณ3-4ตัวนี่ผมจะขายออกนะครับผมจะแบ่งขายงัวสายพันธุ์นี้นะครับ พอดีผมมีตัวเดียวนะครับ ผมไปซื้ออยู่ตามท้องตลาดนะครับ ส่วนหลายมันแก่โตแล้วนะครับ เฒ่าแล้ว เขาถึงจะขายออก จะหางัวแบบที่ เป็นสาวนะครับบ่มีนะครับ นี่คือตัวแม่นะครับ ทุกคน มันบ่ค่อยมีสลายเป็นงัวแก่ๆนะครับ ที่เขาโละออกแล้วนะครับ งัวหนุ่มๆงัวเป็นสาวเขาก็บ่ขายนะครับ ก็ขายอยู่ครับ แต่ว่าราคามันอาจจะสูงนะครับงัวแต่ละตัวสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนะครับงัว แถวบ้านผมนะครับเขาจะนิยมเลี้ยง งัวแดง หูใหญ่ๆ เห็นไหมครับงัวหูใหญ่ๆ เอาแกงใส่ผักขี้เหล็กคือเจ้าว่านะครับแซ่บ อันนี้เป็นงัวหูธรรมดานะครับ คืองัวไทย นี่คืองัวแต่ละสายพันธุ์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ใครจะเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงนานๆโดนๆหลายๆปี ผมแนะนำเลี้ยงงัวงามหาตัวงัวงามๆมาเลี้ยงนะพี่น้อง นะครับใจเย็นๆครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็ได้ลูกนะครับเหมือนงัวของผมตัวนี้นะครับ ผมเลี้ยงอยู่ปีกว่านะครับ กว่าจะผสมได้นะครับเสียเงินบ่แม่นน้อย คันพวน ใจร้อนแน่ครับขายแต่โดนแล้วผมว่านะครับ งัวไซโรเล่นะ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับได้เวลา ไปกินน้ำนะครับมีอยู่2ตัว นะครับ เลี้ยงไว้เบิ้งนะครับเลี้ยงไว้ พ่อเป็นธนาคารนะครับธนาคารงัว เลี้ยงดีคุณดีก็มีเงินเก็บนะครับ เงินเก็บอยู่น้ำงัวนะครับ ผสมพันธุ์ดีนะครับพันธุ์มันดีนะครับราคามันก็จะสูงนะครับเลี้ยงงัวนะครับ นี่ครับต้องหาสายพันธุ์ที่เขานิยมนะครับเลี้ยง หลายนะครับเนื้อหลายสำคัญขึ้นเนื้องัวเนื้อนะครับ ถ้าต้องการเนื้อนะครับลูกส่งนะครับ มันงามนะครับ ให้มันอ้วนยายมีโครงกระดูกนะครับ เหมือนอย่างงัวผมอ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับลูกมันออกมามันก็จะโตใหญ่นะครับ